สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ผมก็มีข่าวร้ายจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบครับผม <sighs> ใช้เวลาอยู่นานครับในความพยายามแล้วก็ในการคิดตกหลายๆเรื่องครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของเกม Romance of the Three Kingdom XI ครับ หลายคนที่ติดตามก็บอกว่า เฮ้ยพี่เมื่อไหร่จะ cast ต่อมันหายไปไหนทำไมใช้เวลานานจัง ผมก็จะมา ประกาศอย่างเป็นทางการครับว่าโปรเจกต์ Romance of the Three Kingdom XI จำเป็นต้อง cancel นะครับ คือไม่สามารถที่จะ cast ต่อได้ด้วยเหตุผลที่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คืออย่างที่ทุกท่านรู้กันถ้าใครได้ติดตามของไอ้โปรเจกต์นั้นนะก็เราจะเหลือแค่2ก๊กแล้วใช่ไหมล่ะคือซุนเซ็กกับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการหย่าศึกใช่ไหมผมกับซุนเซ็ก ทีนี้พอมันเกิดอะไรขึ้นครับ คือพอผมรวบรวมทหารอยู่ตอนที่หย่าศึกใช่ไหมรวบรวมทหารอยู่ พอสัญญาหย่าศึกหมดปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซุนเซ็กจะยกทัพจากทุกเมืองออกมาพร้อมกันครับ คือมันจะส่งทหารจากทุกเมืองออกมาทางใต้พร้อมกันเพื่อจะบุกไปข้างบนใช่ไหมล่ะ ทหารทีนี้ทหารพอมันออกมาจากเมืองพร้อมกันทุกตัวทุกเมืองเงี้ย มันทำให้เกิดอาการแหลกขึ้นมาครับ เกมก็เลยแหลกขึ้นมาทำให้เกมแม่งค้าง แล้วก็หลุดไปเลยทำให้ผมไม่สามารถเล่นต่อได้เพราะว่าแม่งถูกทหารมาเยอะเกินทำให้เกมแม่งแหลกเกินอะไรเงี้ยครับ ผมลองมา3รอบแล้วปรากฏว่าพอหมดสัญญาหย่าศึกเมื่อไหร่เกมเป็นต้องค้างทันทีครับ เพราะว่ามันรับไม่ได้กับการที่กองทัพแม่งส่งมาพร้อมกันมากเกินไป ผมก็เลยไม่รู้ทำไงครับ ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปว่าคอมเก่าอยู่ มันรับ ก็ถ้าเกิดคนใครที่เห็นว่าเกมไหนที่ผม cast ไม่จบอะให้คิดไว้ก่อนเลยครับว่าคอมผมรับไม่ได้แล้วอยู่มันก็ค้างไปดื้อๆเพราะว่า ในตอนบางส่วนในตอนของเกมมันอยู่เกิดอยู่รับไม่ได้ขึ้นมาดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยต้องเลิกไปด้วยประการฉะนี้ ก็น่าเศร้าใจแต่ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันออกมาพร้อมกัน ยังไงก็ต้องมีเหตุการณ์ออกมาพร้อมกัน ผมไม่สามารถเลี่ยงได้ทำให้ผมก็ไม่สามารถ cast ต่อไปได้ จึงต้องขอยกเลิกโปรเจกต์ Romance of the Three Kingdom XI มาณที่นี้เลยครับ ต้องขออภัยทุกท่านที่ติดตามจริงนะ <sighs> ทำใจนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่ผมรวบรวมตอนที่สัญญาหย่าศึกกับซุนเซ็กใช่ไหมผมได้รวบรวมทัพอยู่ใช่ปะล่ะมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ผมยังพอเก็บภาพมาได้ก่อนที่เกมจะค้างไปครับ คือเหตุการณ์ที่ผมหรือทัพลิโป้ได้ถูกแต่งตั้งเป็นฮ่องเต้แล้ว และได้เลือกชื่อก๊กด้วยนะ ก็มีส่วนนั้นที่ผมเก็บมาได้นิดหน่อยก็ไปชมกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังรวบรวมทหารอยู่ก็เกิดอีเวนต์นี้ขึ้นครับ ก็เลยอยากจะชมก่อนเลยไม่อยากจะข้ามครับอยู่ๆอ้วนสุดก็เข้าไปพบฮ่องเต้ครับ แล้วบอกว่าลิโป้นะเหมือนกับสวรรค์ประทานมา เขาได้ทุกสิ่งเขาได้เฉลิมฉลอง อย่าบอกนะอ้วนสุดนี่มันจะไปถล่มบัลลังก์ฮ่องเต้ให้เราชิบหายละ น่าจะถึงเวลาให้กับท่านลิโป้แล้วใช่ไหมเฮ้ยอ้วนสุดมึงก้าวก่ายไปเปล่าเฮ้ยมึงไปยุ่งอะไรฮ่องเต้ แกหน่อยออกไปไอ้คนทรยศ ไอ้พวกกบฏเฮ้อแน่นอนท่านนี่ไม่รู้อะไรเลยลิโป้นะเหมือนฟ้าสวรรค์มาเฮ้ยมึงเพิ่งจะเข้ามาหากูมึงมาเลียขาขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะให้เราขึ้นไปฮ่องเต้แทนหรือเปล่าวะไอ้อ้วนสุดชิบหายแล้ว เฮ้ยเหมือนเดี๋ยวแม่งจะฆ่าเราช่วยไม่ได้นะฉันตกลงก็แล้วกันอ้าวฮ่องเต้ก็ยอมงั้นดีมากท่าน เฮ้อ400 ปีของราชวงศ์ฮั่นจบที่ฉันแล้วสินะอ้าว อ้าว อ้าว ราชวงศ์ฮั่นมันจบแล้วได้เวลาเข้าสู่ยุคใหม่ราชวงศ์ ลิโป้ราชวงศ์ลิป่ะ <laughs> มันมีราชวงศ์สุมาแล้วก็ราชวงศ์อันนี้เป็นราชวงศ์ลิครับสถาปนาฮ่องเต้ราชวงศ์ใหม่ราชวงศ์ลิฮ่องเต้คือลิโป้ครับ ยินดีด้วยท่านจักรพรรดิฮ่องเต้ลิโป้ เฮ้อมันช่วยไม่ได้นะฉันมาถึงนี่ไม่ได้เลยถ้าเกิดพวกนายไม่ช่วยฉันนะ โอเค อ๋อพวกเราต้องฉลองดีมากการสงครามมันใกล้จะจบแล้วมาพวกเราสะสมความไปแล้วเยี่ยมมากโอเคงั้นก็ขอให้ท่านตั้งชื่อก๊กใหม่เอา ตั้งชื่อได้เลยตั้งชื่อนี่ครับตั้งชื่อก๊กเลยครับ ก๊กลินี่ ตั้งชื่อนี่คือการตั้งชื่อก๊กอย่างเป็นทางการครับก๊กลินะ เลือกก๊กลิโป้ไปเลยวะมันมี เดี๋ยวสามก๊กมันจะมีก๊กจกก๊กง้อและก๊กวุยใช่ไหมเราจะตั้งอะไรให้มันเข้ากันนั้นไหม <laughs> ก๊กลินี่มันไม่เข้าเลยนะ ก๊กอะไรอ่ะ ก๊กลิแล้วกันคิดอะไรไม่ออกแล้วก๊กลิโป้ไปเลยก็ได้อะ <laughs> ชื่อแม่งเลย Lu bu จัดไปครับนี่คือก๊กลิโป้ เรียบร้อยค่ะนี่คือก๊กของลิโป้ เรียบร้อยครับในเดือน8ปี208ลิโป้ได้ถล่มบัลลังก์ฮ่องเต้และขึ้นเป็นฮ่องเต้ซะเองบัลลัยไส้ไงกู กำลังรวบรวมทหารอยู่เลยแม่ง <laughs> ระหว่างที่เรารวบรวมทหาร ไอ้อ้วนสุดก็ทำให้เราเป็นฮ่องเต้ซะอย่างนั้นครับโอเคในเมื่อเราเป็นฮ่องเต้แล้วสิ่งที่เราจะทำได้อย่างแรกเลยคือก็นั่นแหละครับเห็นไหมครับผมถูกแต่งตั้งเป็นฮ่องเต้แล้วอ่ะเหลือแค่จัดการซุนเซ็กได้ก็จะจบเกมแล้วอ่ะแต่ว่าผมทำไม่ได้ครับแม่งแหลกไม่สามารถไปต่อได้แล้วผมไม่ก็เสียดายอุตส่าห์ cast มาตั้ง 20-30 กว่า part โอ้โหแต่ก็ ต้องทำใจครับอนาคตเราก็ต้องเดินต่อไปทีนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะมา หาโปรเจกต์ที่จะมาแทนเพราะว่าปกติผมจะ cast โปรเจกต์สามก๊กเนี่ยไปครอบคู่กับโดกระป๋องใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้โปรเจกต์ประจำอย่างสามก๊ก11ผมก็ต้องยกเลิกไปแล้วดังนั้นสิ่งที่ผมจะทำอะไรต่ออะไรคือรู้ไหมครับผมจะเปิดโหวตครับเปิดโหวตให้ทุกท่านโหวตมาว่าเกมประจำที่ผมจะ cast ต่อไปจะเป็นเกมประเภทไหนนะ แต่ผมจะให้สิทธิ์สำหรับแฟนสามก๊กก่อนครับเพราะว่านี่เป็นโปรเจกต์สามก๊กที่ต้องยกเลิกกลางคันทุกท่านต้องได้รับสิทธิ์ที่เหนือกว่านิดนึงสำหรับแฟนสามก๊กผมก็เลยจะเปิดโหวตโปรเจกต์สามก๊กที่ผมจะ cast อันต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะซึ่งผมจะมีตัวเลือกดังต่อไปนี้ทุกท่านได้โหวตกันนะดูเลยครับ เกมแรกก็คือเกม Romance of the Three Kingdom X หรือ 3ก๊กภาค 10 นั่นเอง ขึ้นชื่อเรื่องความอิสระแล้วภาคนี้ถือว่าเป็นภาคที่มีความอิสระสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในโปรเจกต์ Romance of the Three Kingdom เพราะว่าคุณจะไม่ได้เลือกเป็นแค่ก๊กใดก๊กหนึ่งเท่านั้น แต่คุณจะสามารถเลือกเป็นตัวละครเพียงตัวนั้นตัวเดียวเลย ขุนพลเพียงคนเดียว คุณสามารถควบคุมขุนพลคนเดียวเพื่อที่จะทำอะไรหลายอย่างที่คุณต้องการ อิสระมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการก่อกบฏหรือว่าการรวบรวมทัพเพื่อที่ไปตีเมือง หรือว่าการจะเข้าไปเป็นลูกน้องของก๊กอื่นก็ยังได้ นี่เป็นภาคที่มีอิสระสูงสุดในการเข้าไปชวนคน หรือว่าการต่อสู้กันเอง หรือว่ามีการโต้วาที หรือการทำ quest ในเมือง ทุกอย่างล้วนอิสระมากมาย ข้อเสียของภาคนี้ก็คือเพราะความอิสระของมันจะทำให้การใช้เวลาในการ cast ค่อนข้างสูงมากครับ ผมบอกไว้เลยว่าถ้าคุณเลือกเกมนี้ คุณจะต้องมีการ cast แบบข้ามปีกันเลยทีเดียวผมบอกให้ครับ แต่ด้วยความอิสระของมันทำให้มันมีตัวเลือกที่จะให้เราทำตั้งหลายอย่าง ดังนั้นก็อาจจะเป็นเกมที่หลายคนสนใจก็ได้นะครับผม มาถึงเกมที่ 2 Romance of the Three Kingdom X2 หรือว่า Romance of the Three Kingdom ภาค 12 สามก๊ก 12 นั่นเองโอเคครับ ถ้าพูดถึงภาค 10 เป็นภาคที่อิสระและใช้เวลานานที่สุด ภาคนี้จะเป็นภาคที่เล่นง่ายและใช้เวลาในการ cast เร็วที่สุดครับ เพราะว่าแต่ละระบบนั้นจะปรับออกมาให้เป็นอะไรที่เล่นง่ายที่สุด แบบว่ามีระบบอัตโนมัติมากมายที่เอื้อเฟื้อ support ไม่ต้องกดอะไรให้มันยุ่งยากกด แต่ละ turn ที่เรามาเล่นเนี่ยถือว่ากดแค่ปั๊บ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 เป็นเสร็จครับ ไม่ต้องมียุ่งยาก จากรูปแบบจะคล้ายๆกับภาค 11 ตรงที่ว่าจะเป็นการใช้ turn ต่อ turn แล้วก็เป็นการควบคุมก๊กใดก๊กหนึ่ง แต่ทำให้ทุกอย่างนั้นง่ายขึ้น กราฟิกดีขึ้น รวบรัดขึ้น cast เร็วขึ้น ซึ่งที่สำคัญก็คือผมมีเกมนี้อยู่ในคอมผมเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็เป็นภาคภาษาไทยด้วย ถ้าเกิดทุกท่านอยากได้เกมนี้ผมสามารถ cast ได้ทันทีเลยทีเดียวนะ และเกมที่ 3 Dynasty Warrior 8 หรือ3ก๊ก8นั่นเอง โอเคครับ เกมนี้ผมก็ cast ไปสักพักครับ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผมเลิกไปครับ เพราะว่าผมทนความกากของตัวเองไม่ได้ หลังจากที่ใช้เตียวเลี้ยวและพ่ายแพ้ให้จูล่งผมก็ไม่ได้ cast อีกเลยเพราะความกากของตัวเองที่รับแทบไม่ได้นะครับผม แต่ถ้าทุกท่านต้องการต่อแล้วก็นี่เป็นโอกาสดีที่ท่านจะโหวตเกมนี้มาให้ผมเล่นต่อให้จบนะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่จบค้างอยู่แค่ตรงนั้นนะ <laughs> รับไม่ได้จริงไงกูอ่อนเกมในนี้มากๆเลย แต่ว่าถ้าทุกท่านต้องการผมสามารถเล่นต่อได้นะครับผมก็ถ้าใครต้องการผมเล่นต่อก็โหวตเกมนี้ได้นะครับผม และเกมที่ 4 Mount and Blade Mod 3ก๊กนั่นเอง นี่เป็นหนึ่งในเกมที่มีทุกท่าน request มาค่อนข้างหลายคนตั้งแต่ผมเพิ่งจะ cast ใหม่ๆจำได้ไหมครับว่าผมเคย cast เกมนี้ไว้ และมียอดวิวเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะสูงมากสำหรับตอนที่ผมเริ่ม cast เกม ผมจึงเริ่มสนใจว่าทุกท่านอาจจะอยากชมโปรเจกต์นี้ต่อหรือเปล่า เพราะว่าที่ผมเลิกโปรเจกต์นี้ไปก็ปัญหาเดิมๆเหมือนกันครับ คือว่าคอมผมรับไม่ได้ แต่ตอนนี้ผมสามารถเล่นเกมนี้ในคอมใหม่นี้ได้แบบไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นถ้าคุณต้องการความอิสระในการเล่น การพบปะกับขุนพลที่อยู่ในโลกนี้แบบ Mount and Blade Open World ที่จะรวบรวมกองทัพ และก็ไปตีเมืองต่างๆ นานา แล้วก็พบเจอกับตัวละครที่มี figure แบบเดียวกับเกม Dynasty Warrior จากขุนพลสามก๊กต่างๆ ที่ผมจะเล่นเป็นตัวผู้หญิงเพื่อจะไล่แต่งงานกับคนที่เป็นขุนพลต่างๆ ในยุคสามก๊กนะ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถ้าจะ cast แล้วก็กินเวลาร่วมปีแน่นอน ถ้าใครต้องการที่จะดูความอิสระของ Open World และการจัดทัพรวมทัพตั้งแต่ต้นจนจบการปฏิสัมพันธ์กับขุนพลต่างๆใน Dynasty Warrior ของเกมสามก๊กทั้งหลาย ก็สามารถเลือกเกมนี้ผม cast ได้นะครับผม และเกมที่ 5 ก็ไม่เชิงว่าจะเป็นเกมเท่าไหร่ครับ เป็นตัวเลือกที่เอาไว้เผื่อสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนสามก๊กมากกว่าก็คือ ตัวเลือกนี้จะเป็นการยกเลิกการ cast แนวสามก๊กไปเลยครับผมใครที่อยากจะให้ผมไม่อยากจะดูผม cast เกมสามก๊กแนวไหนเลยก็โหวตที่ choice นี้ได้ครับ แต่เพื่อที่ให้เป็นการยุติธรรมกับแฟนๆสามก๊กนะครับผมก็จะไม่กำหนดแล้วกันว่าถ้าคุณกดเชือก choice นี้แล้วผมจะไม่ cast สามก๊กแต่ผมจะ cast เกมอะไรประจำต่อนั้นผมจะไม่บอกแล้วกัน ดังนั้นถ้าใครอยากจะดูโปรเจกต์ cast ประจำอื่นๆที่ไม่ใช่สามก๊กก็เลือกข้อนี้ได้ครับผม ซึ่งวิธีการโหวตจะอยู่ในเพจ Facebook ครับ ขอเชิญไปอ่านรายละเอียดได้ใน Facebook ของผม /bankgarmogamecaster นะครับ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างเข้าไปชมกันได้ว่าวิธีโหวตมีอะไรบ้างนะ ก็ อย่าลืมรีบโหวตกันเข้ามาครับ นี่เป็นโอกาสของท่านแล้วที่จะเลือกเกมต่อไปที่ผมจะได้ cast นะ เดี๋ยวถ้าผม cast เกมอะไรมาอย่าผิดหวังภายหลังสำหรับคนที่ไม่ได้โหวตนะครับ ไปเริ่มโหวตกันได้เลย โอเคครับ ก็รอการโหวตของทุกท่านอยู่ครับ ผมจะให้เวลา1อาทิตย์กันแล้วกัน1อาทิตย์นี้ผมจะมาดูว่าคะแนนโหวตของเกมไหนที่สูงที่สุด พอหมดเวลาปุ๊บผมก็จะดูแล้วก็จะ cast เกมนั้นต่อทันทีโปรเจกต์3ก๊กใหม่จะเป็นอะไรก็ลองโหวตเข้ามาได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ ผมก็มาแจ้งข่าวเท่านี้ก็น่าเสียดายที่โปรเจกต์3ก๊ก11ต้องจบไปนะ แต่ว่าเราก็ยังมีโปรเจกต์ต่อไปตามมาทันทีครับ ไม่ต้องปล่อยให้ว่างเลยทีเดียว และนี่คือโอกาสของทุกท่านที่จะได้เลือกแล้ว เลือกซะนะ ก่อนที่จะเสียใจที่จะไม่ได้เลือกนะโอเคนะ โอเคครับ ไว้เจอใหม่พันหน้าผม Bankgarmo Caster แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนฝูง